สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เช้านี้นะคะเซียนส่องมีข่าวมาแจ้งค่ะ ข่าวดีข่าวเด็ดนะคะ จากใดผู้ใดเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กันออกไปหลายๆก่อนคุณพ่อคุณแม่ เข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะ แชร์กันออกไปหลายๆเนาะเพราะว่าคลิปนี้นะคะเซียนส่องมีที่ดีที่เด็ดนะของเสี่ยหมื่นล้านนะคะมื้อนี้ตะเสาเลยคุณพ่อคุณแม่ อุ้ยคักแน่คักเติบนะคะกระแสของเสี่ยหมื่นล้านนะคะ หรือว่าเสี่ยใหญ่เมืองขอนแก่นนั่นแหละคุณพ่อคุณแม่เนาะอ่ะจะได้ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ก่อนนะคะ เดี๋ยวเซียนส่องจะเว้าให้ฟังว่ามื้อนี้นะคะเช้านี้ เสี่ยใหญ่นะคะเสี่ยหมื่นล้านนี่เพิ่นมีที่ดีที่เด็ดอย่างมาฝากคุณพ่อคุณแม่เนาะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะไปเบิ่งที่ดีที่เด็ดนะคะเซียนส่องถือโอกาสนะคะ ขอชี้แจงแน่นะคะ ในคลิปนี้เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ขอชี้แจงนะคะ เกี่ยวกับนี่ละนะคะ แนวทางตัวเลขนะคะ ของเสี่ยหมื่นล้านนี่ละเนาะหรือว่าเสี่ยใหญ่เมืองขอนแก่นนะคะ ที่คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกันมานะคะ กระแสของเพิ่นนะคะ สิเว้าได้ว่าค่อนข้างรุนแรงมากๆนะคะสำหรับเสี่ยใหญ่เนาะ งวดที่ผ่านมานะคะเป็นหยังคือรุนแรงเนาะหลายท่านหลายคนที่ติดตามทางช่องของบุญนำโชคนะคะ ที่เซียนส่องได้นำเสนอก็จะเห็นอยู่ว่า เพิ่นให้ตัวเลขมานะคะบ่แม่นว่าเพิ่นให้ดอก เฮามีข่าวนะคะข่าววงในนะคะจาก ปู่เนาะปู่พระรูปหนึ่งนะคะ ที่เพิ่นอยู่ในละแวกนั่นละคุณพ่อคุณแม่ แล้วเพิ่นกะมีคนรู้จักนะคะ ที่เฮ็ดงานอยู่กับเสี่ยใหญ่เนาะกะได้แนวทางตัวเลขมาว่า งวดนี้นะคะ เพิ่นลงทุนตัวใดนะคะอหย่างจังสี่นะคะงวดที่ผ่านมากะหลุดออกมาก็คือ ได้เลข3ตัวมาแค่2หางเนาะแล้วก็เสี่ยใหญ่เพิ่นลงทุนเลขตัวเดียวเลขจับคู่เว้าผิดเนาะเซียนส่องเว้าผิดนะคะตื่นเต้นนะคะ เลขจับคู่มาแค่1หางเท่านั้นก็คือ 9779 นะคะก็แตกของเพิ่นอีหลีคุณพ่อคุณแม่ ดังระเบิดเลยนะคะ แตกระเบิดเถิดเทิงเลยสำหรับงวดที่ผ่านมาเนาะ งวดนี้นะคะ กระแสของเสี่ยหมื่นล้านนะคะก็เลยรุนแรงแน่จักหน่อยนะคะ แล้วก็เพิ่นก็ได้ปล่อยโตเลขเนี่ยโตที่มันดังแห้งๆตอนนี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่ ดังคักดังแน่จนเจ้ามือบางมองบางเจ้านี่บ่รับแล้วนะคะก็คือ82เนาะเพิ่นได้ปล่อยออกมาตั้งแต่ หลังวันหวยออกแค่1วันนะคะ ก็ได้ยินข่าวมาจากฮะละนะคะ ปู่ลึกลับมากๆนะคะ ที่ เซียนส่องได้นำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่นะคะ ได้เบิ่งกันไปเนาะ แล้วเซียนส่องจะมาชี้แจงอีหยังนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะก็คือ บางคลิปนะคะที่เป็นบทสัมภาษณ์เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะบทสัมภาษณ์ของปู่ลึกลับมากๆนะคะเซียนซองนะคะได้เอา เสียงสัมภาษณ์นะคะของใจบุญเนาะมาออกทางช่องนะคะแล้วก็เอารูปเจ้าของนะคะ แปะนะคะคือจะบอกว่าFC เนาะอาจจะเป็นแฟนคลับของใจบุญแล้วบ่ทันได้ฮู้ว่า เซียนซองกับใจบุญนะคะมาเฮ็ดคลิปนำกันนะคะถ้าคลิปใดนะคะที่เป็นบทสัมภาษณ์เนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็จะบ่ได้สัมภาษณ์ไปพร้อมๆกันคุณพ่อคุณแม่นึกออกบ่ค่ะก็คือเวลาที่เฮาคุยโทรศัพท์เนาะสัมภาษณ์อยู่นะคะถ้าเกิดว่า สัมภาษณ์นำกันทั้งสองคนนะคะกะ จักปู่เพิ่นสิฟังไผนะคะจัก FC สิเลือกฟังไผนะคะมันสิวุ่นวายนะคะมันจะเกิดการสับสนเนาะเวลาสัมภาษณ์ปู่นะคะก็จะเป็นเซียนซองก็จะให้ใจบุญเป็นคนสัมภาษณ์ผู้เดียวนะคะแต่ว่าเฮากะนั่งฟังอยู่นำกันนะคะกะอยากจะชี้แจงให้ FC นะคะที่ เป็นแฟนคลับทางใจบุญเนาะว่ามา มีคอมเมนต์นะคะมาบอกว่าเซียนซองนะคะ ก๊อปเอียงจังซี่นะคะเพราะว่าเอารูปเจ้าของคืนแต่ว่าเสียงสัมภาษณ์นะคะบ่แม่นเซียนซองเอียงจังซี่นะคะก็อยากให้ FC เข้าใจนะคะในส่วนคลิปที่เป็นบทสัมภาษณ์เนาะก็จะเป็นจังซี่ ไปเรื่อยๆนะคะก็เห็นคอมเมนต์นะคะมา คอมเมนต์ให้เซียนซองเนาะ หัดเฮ็ดคลิปใหม่ว่าซั่นเฮ็ดบ่เป็นนะคะไปหาหลอกของผู้นั้นผู้นี้มาลงอย่างจังซี่นะคะกะอยากจะชี้แจงให้เพิ่นเข้าใจแน่เนาะอ่ะเว้ามาหลายกยายห้างนะคะอธิบายส่วนเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะที่ดีที่เด็ดมื้อนี้นะคะของเสี่ยหมื่นล้านนะคะหรือว่าเสี่ยใหญ่เมืองขอนแก่นเสี่ยเล้งหั่นล่ะคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้เนาะเซียนซองกะ ได้ยินมาว่า เสี่ยเล้งนะคะจากที่ลงทุนนะคะแค่เลขตัวเดียวก็คือ82กับ81เนาะที่ได้นำเสนอออกไปนะคะ มื้อนี้นะคะ เสี่ยเล้งสั่งการมาแล้วบอกว่า จับเลข3ตัว2หางนี่นะคะเจอที่ไหนเอาออกให้หมดนะคะเอาเบิร์ดนะคะเสี่ยเพิ่นเหมาเบิร์ดนะคะสำหรับเลข3ตัว2หางนี่เนาะคุณพ่อคุณแม่โอ้ย2ตัวก็ว่าคักแล้วนะคะบาทที่นี่ เอา3ตัวเลยบาทดิเอาจังใดผู้ใดที่พ่อสี เลือกนะคะเลือกยิบเลือกหาได้ก็ลองเบิ่งเนาะถ้าเห็นเลข3ตัว2หางนี่นะคะตัวไหนนะคะเซียนซองกะมาพร้อมแล้วนะคะจะเอามานำเสนอคุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันแล้วนะคะ สำหรับนะคะเลข3ตัวนะคะที่หลุดออกมาเนาะ ที่ข่าววงในเฮาหั่นละนะคะได้ยินมาว่า เสี่ยใหญ่หมื่นล้านนี่เพิ่นจะลงทุนในงวดนี้นะคะเจอลอตเตอรี่ที่ไหนนะคะเก็บให้เบิดเอาออกให้เบิดนะคะเสียเหมาหมดเลยนะคะทุกแผงนะคะบ่ว่าสิไปเจออยู่แผงใดเอาหมดว่าสั่นปาด เอา เว้าหลายกับบิวหลายแล้วนะคะ รถกับสิสั้นๆแน่เด้อคุณพ่อคุณแม่นะคะ ออกเดินทางแล้วนะคะบ่มีเวลาก็เลยได้เว้าทั้งรถนะคะ ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ ถ้าเบิ่งคลิปไปก็สิเวียนหัวไปแน่นะคะบ่เป็นหยังเนาะ <laughs> บ่เป็นหยังดอก <laughs> สำหรับเลข3ตัว2หางนะคะ ที่หลุดออกมานะคะ ตั้งใจฟังตั้งใจจดดีๆ คุณพ่อคุณแม่ โอ้ยคิดว่าถืกใจ FC หลายเติบนะคะ 728 ค่ะ อันนี้คือหางแรกนะคะ 728 บาทหาได้บ่น้อบาทนี้ บาทนี้หางที่2นะคะ ถ้าว่าเป็น 728 นะคะ เสี่ยเล้งบอกว่ามันจะเป็น 828 ทันทีว่าสั่นอุ้ยเอาแค่2หางนี่นะคะ มั่นใจแฮงนะคะ คือจังที่เซียนซองวานะคะ เพิ่นสั่งการมาเลยว่า เจอที่ไหนเหมามาให้หมดนะคะ เสี่ยเอาเบิดนะคะสำหรับเลข2หางนี่เนาะ ส่วนสำหรับนะคะโตวิ่งนะคะที่หลุดออกมาก็คือ ยังเป็นโตเก่าอยู่ที่ปู่ลึกลับนะคะ เพิ่นปล่อยออกมาตั้งแต่ต่อหวดนะคะก็คือไผมักเมยมักแลนนะคะ สายวิ่งสายมาราธอนนะคะ เสี่ยเล้งเพิ่นวิ่งไปที่8เนาะมั่นใจกะโอ้ยอย่าสิว่าล้านเปอร์เซ็นต์ก็เกินพุ่นละคุณพ่อคุณแม่ในงวดนี้เนาะเอาจังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะอ่ะ สีโชว์ได้บ่นี่เดี๋ยวเซียนส่องตัดแปะเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ถ้าโชว์มันก็สีสั้นแห้งเกินไปนะคะ เดี๋ยว FC จะไล่ตากันเปล่าๆเนาะเดี๋ยวตัดแปะไว้ตรงนี้นะคะเอาตรงนี้ดีกว่าเนาะนี่ ตัดแปะตรงนี้ให้นะคะสำหรับตัวเลขนะคะ เดี๋ยวขึ้นให้ข้างๆนี้นะคะ เอา อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะคะ คิดว่า FC กะสีมักเลขตัวนี้ไว้อยู่แล้วล่ะนะคะแหงมาได้ยินเสี่ยเล้งว่าจังสีเนาะโอ้ย แต่ว่าคิดว่า หั่นละเสี่ยใหญ่เพิ่นก็คือสิเอาไว้เบิดแล้วล่ะคุณพ่อคุณแม่สำหรับเลขลอตเตอรี่เนาะกะลองเบิ่งนะคะถ้าพื้นที่ใดยัง พอหยิบพอจับได้นะคะถ้ามักในส่วนแนวทางของเพิ่นกะลองพิจารณาเบิ่งนะคะลองเลือกลองหาเบิ่งนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเซียนส่องก็อยากจะขอฝากเนาะที่เอามานำเสนอนี่นะคะ ในส่วนของเสี่ยใหญ่เพิ่นนะคะหรือว่าปู่เพิ่นกะ คือ ปู่เพิ่นเอามานำเสนอเพิ่นได้ยินมาจั่งซี้เนาะแล้วเพิ่นได้ยินแบบชื่อเสียงของเสี่ยใหญ่เนี่ยมาโดนแล้วนะคะเพิ่นเลยอยากเอามาแบ่งปัน FC ซื่อๆนะคะหามีคนได้โชคได้หมานำนะคะหาเลขเพิ่นมาอีหลีมาอีกในงวดนี้นะคะ FC ก็จะได้ โชคได้หมานได้เงินได้ทองใส่กันซื่อๆนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นกะบ่มีไผฮู้ได้เนาะคุณพ่อคุณแม่ว่าเลขจะออกหยังแท้นะคะ ก็อยากให้ FC นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ วิเคราะห์เบิ่งดีๆเนาะ เป็นตาคือก็ค่อยตามนะคะ ถ้าบ่มักกะผ่านไปก่อนนะคะ ลองเบิ่งในงวดนี้นะคะ แต่ว่างวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าคักเข้าแน่นะคะ อ่ะ ย้ำอีกก่อน 9779 เม็ดเดียว แตกของเพิ่นอีหลีเนาะ อุ้ย บ่น่าเชื่อเลยนะคะ ถ้างวดนี้นี่ มา 82 81 ของเพิ่นอีหลีนี่ ดังกว่าระเบิด คุณพ่อคุณแม่ สำหรับเสี่ยใหญ่หมื่นล้านของเฮาเนาะ เอา จังใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เซียนส่องกะมีแนวทางนะคะ ที่เด็ดมานำเสนอตามนี้ละ คุณพ่อคุณแม่ ได้ยินข่าวมาปั๊บนะคะ ตาเช้ากะฟ้าวมาเฮ็ดลงให้ FC เลยนะคะ เดี๋ยวมื้อนี้กะแฟนคลับเลขลาวนะคะก็ยังมีคือเก่านะคะ จังใดก็ฝากติดตามไว้เนาะ ที่เด็ดอีกเลขลาวอีกอันหนึ่งก็คือ ตามให้แน่เซียนส่อง ตามเด้อ ตามให้ได้นะคะ สำหรับแนวทางเลขลาวของปู่ 618 ซุ่มเงียบนะคะ เข้าคักเข้าแน่นะคะ ฟันศูนย์มา มาของเพิ่นอีหลี เดี๋ยวงวดนี้มื้อนี้นะคะ เซียนส่องตามให้อีกคือเก่าเนาะ ฝากติดตามไว้คือเก่านะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ